อาจารย์ฮะทำไมที่สวนโมกนี่นะฮะถึงไม่มีตู้รับบริจาค
เราชอบอย่างนั้นนี่ คือเราไปที่อื่นเราเห็นในตู้รับบริจาคแล้วเราไม่ชอบ เมื่อเราเที่ยวไปที่อื่นๆก่อนมีสวนโมกข์ซ้ำ เราไม่ชอบ พอมีสวนโมกข์เราก็ไม่มีสิ่งที่เราไม่ชอบ เดี๋ยวนี้เราเขียนลงไปเป็นกฎบัตรเป็นหลักว่า ไอ้ตู้รับบริจาคนั้น คือการนั่งขอทานในนามของพระพุทธเจ้า การนั่งขอทานในนามของพระพุทธเจ้า ไม่ไหว น่าเกลียดน่าชัง อย่ามีกันเลย ก็ไม่มีมาตั้งแต่ทีแรก การนั่งขอทานในนามของพระพุทธเจ้านะมันทำให้พระพุทธเจ้าเสียชื่อ มีเท่านี้
อยากให้ท่านอาจารย์ พูดถึงธรรมะที่จะ ทำลายความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นี่
มัน เป็นกฎ ของธรรมชาติ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติ มัน แน่นอนอยู่ที่ว่าถ้าว่า เห็นแก่ตัว มันก็เกิดกิเลส โลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างมามีมูลมาจากความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น เห็นแก่ตัวมันก็โลภอยากได้มาก เมื่อไม่ได้อย่างที่ตัวต้องการความเห็นแก่ตัวมันก็ทำให้โกรธ มันก็ทำให้หลงไหลในสิ่งที่มาบำรุงบำเรอตัว นี่ก็หลง เรียกว่าความเห็นแก่ตัวเป็นมูลเหตุแห่งกิเลสทั้งปวงแล้วก็ทำผิด เดือดร้อนกันทั้งโลก ศาสนาทุกศาสนาจึงมุ่งข้อนี้เป็นข้อสำคัญทุกศาสนามุ่งทำลายความเห็นแก่ตัว ธรรมะที่จะช่วยโลกได้ก็คือทำลายความเห็นแก่ตัว เราก็เห็นความจริงข้อนี้ เราก็ช่วย เผยแผ่ข้อนี้ เราเรียกว่าศีลธรรม ส่วนหนึ่งคือไม่เห็นแก่ตัว ส่งเสริมศีลธรรมคือความไม่เห็นแก่ตัว เหตุผล ประจักษ์พยาน มันก็มีอยู่ทั่วโลกเวลานี้ทั่วโลก กำลังทำลายล้างกันเพราะความเห็นแก่ตัว คอมมิวนิสต์ก็เห็นแก่ตัวนายทุนก็เห็นแก่ตัวมันจึงได้ ปะทะกันไม่มีที่สิ้นสุด เลิกเห็นแก่ตัวมันก็พูดกันรู้เรื่อง เราก็อยู่ด้วยกันได้ในโลก ฉะนั้นเอาไอ้ความไม่เห็นแก่ตัวนี่เป็นหัวใจของหน้าที่ ที่มนุษย์จะต้องกระทำเพื่อสันติภาพของโลกนั่นเอง นี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นกฎของธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้ มันจึงเกิดเป็นหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำลายมันเสีย แล้วเราก็อยู่กันเป็นผาสุกในฐานะเป็นผลของธรรมะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมองกัน อย่างนี้ เลยเห็นเป็นไม่สำคัญ แล้วไปส่งเสริมความเห็นแก่ตัวโดยไม่รู้ตัวโดยเข้าใจผิด ใช้คำพูดที่ผิดให้ความหมายที่ผิด เช่นการกินดีอยู่ดีเห็นแก่ตัว ถ้ากินอยู่แต่พอดีนะคือไม่เห็นแก่ตัวก็ไม่ค่อยมีใครชอบกินอยู่แต่พอดี ล้วนแต่ชอบกินดีอยู่ดีไม่มีขอบเขตมันก็เพิ่มความเห็นแก่ตัว ทั้งโลกอ่ะ มันต้องการกินดีอยู่ดีอย่างไม่มีขอบเขต มันโลกก็มีแต่ ความแข่งขันแย่งชิงวุ่นวายทำลายล้าง จนกว่าเขาจะเห็นโทษ ของความเห็นแก่ตัว เมื่อก่อนที่มาจำได้เด็กๆนี่รู้สึกว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวนั่นน่ะเป็นคำด่าอย่างเลวร้ายนะ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นคำด่าแล้ว แต่กลายเป็นคำแนะนำให้ทำซะด้วย แต่สมัยโน้นฝรั่งเข้ามาเมืองไทยนี่ เขาจะมองกันในแง่นี่เห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัว ถ้าไม่เห็นแก่ตัวเขาก็นับถือ แล้วเขาก็ สอนความไม่เห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้ขออภัยต่อฝรั่งทั้งหลายจะพูดว่าฝรั่งเป็นผู้นำในเรื่องความเห็นแก่ตัว เราไปตามก้น ในโลกมันจึงเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว แล้วโลกเป็นอย่างปัจจุบัน แย่งชิงกัน ขูดรีดกัน อย่างที่น่าเกลียดน่าชัง แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีไปสิ เรื่องเห็นแก่ตัว กลายเป็นสิ่งที่ จะยึดถือ <laughs> เป็นหลัก สำหรับทำการทำงานนี่ ของตนไปเสีย เรียกว่ากำลังเป็นมิจฉาทิฏฐิ กำลังหลับตามืดบอดจมลงไปในความมืดที่สุดนะ ขอให้พวกเราช่วยกัน ทำตน เป็นข้าศึก ต่อความเห็นแก่ตัวช่วยกันปราบปรามความเห็นแก่ตัว สอนลูกเด็กๆอย่าให้บูชาความเห็นแก่ตัว ให้เติบโตขึ้นมาโดยถูกต้อง ในการศึกษาเล่าเรียนมันให้เรียนแต่ เพื่อเห็นแก่ตัวรู้หนังสือ ฉลาดมากก็ยิ่งเห็นแก่ตัวฉลาด รู้อาชีพมันก็ยิ่งเห็นแก่ตัวที่จะรวยมาก เรื่องเป็นมนุษย์ที่ดีไม่สอนกัน คือไม่เห็นแก่ตัวนะไม่ได้สอน อย่างนี้เราเรียกว่า <laughs> การศึกษาหมาหางด้วน สอนแต่ที่จะให้เห็นแก่ตัว ส่วนที่จะกำจัดควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่ได้สอน นักเรียนนักศึกษาของเราพอสำเร็จ ออกมาก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว พูดกันไม่รู้เรื่องอะไรทีนี้ เพราะความเห็นแก่ตัวเป็นพระเจ้าใช่ไหม ขอให้ทุกคนมองเห็นว่าศัตรูเลวร้ายของมนุษย์เราคือความเห็นแก่ตัว สิ่งตรงกันข้ามจะเป็นพระเจ้าเป็นเทพเจ้า ก็คือความรักผู้อื่น คือไม่เห็นแก่ตัว ถ้าความรักผู้อื่นมาครองโลกโลกนี้ก็ ดีที่สุด ถ้าความเห็นแก่ตัวมันครองโลกโลกนี้ก็เลวที่สุด เลวกว่าโลกสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมีความเห็นแก่ตัวน้อยกว่ามนุษย์มันทำได้น้อย ธรรมชาติมันบังคับให้ทำได้น้อย มันสมองของมันทำไม่ได้มาก หรือมันจะทำไม่เป็นเอาเสียเลยเนี่ยในบางกรณี มนุษย์มีมันสมองเฉลียวฉลาดมากก็เลยใช้มันเพื่อเห็นแก่ตัวอย่างลึกซึ้ง มนุษย์จึงเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะข้อนี้ คือในโลกสัตว์เดรัจฉานไม่มีวิกฤตการณ์มากเหมือนในโลกของมนุษย์ นี่เรื่องความเห็นแก่ตัว